ในส่วนของเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบ ต่างๆว่าการค้าการลงทุนการเงินการรวมกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปทีละประเด็น ประเด็นแรกพูดถึงเรื่องของการค้าระหว่างประเทศก่อน นะครับทำไม ทำไมเราถึงต้องมีการค้าระหว่างประเทศทำไมต้องมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า แต่ละประเทศมันมีความต่างกันอยู่นะฮะ โดยที่ เรื่องแรกที่ต่างกันก็คือมีมีทรัพยากร นะครับทรัพยากรธรรมชาติหรือทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน มีสินค้าที่ต่างกัน ครับ สองก็คือมีข้อได้เปรียบมีความได้เปรียบ นะฮะ มีความได้เปรียบแตกต่างกันอยู่มีได้ความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่บางประเทศเนี่ยสามารถ ผลิตต้นทุนได้เอาสินค้าได้ต้นทุนที่ถูกกว่าบางประเทศผลิตได้ที่มีคุณภาพมากกว่าอ่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็ทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ก็ต้องเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบแล้วก็จะเกิดการแลกเปลี่ยน ครับ พอ เทคโนโลยีเทคโนโลยีการผลิตมันต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ผลิตได้สินค้าที่ มากกว่าเร็วกว่ามีคุณภาพมากกว่านะฮะ เอ่อ เกิดจากการประหยัดต่อขนาดนะครับถ้าผลิตเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ช่วยลดต้นทุนทำให้ราคามันถูกลงนะฮะ เกิดจาก เอ่อ รสนิยมของผู้บริโภค นะครับ อยากจะบริโภคสินค้าที่ มีชื่อเสียงจากต่างประเทศแบรนด์เนมอ่าอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องก็ต้องนำเข้าเข้ามา หรือ อยากได้สินค้าที่ ตอบโจทย์ของตัวเองตรงกับความต้องการของตัวเองอย่างเงี้ยแต่ไม่มีผลิตภายในประเทศก็ต้องไปนำเข้ามานะครับ เกิดจากนโยบายการค้าไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นหรือการควบคุมนะฮะของรัฐบาล เกิดจากระบบการ ขนส่งสื่อสารที่มันรวดเร็วในปัจจุบันนะฮะการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตความแตกต่างในฤดูกาลเออบ้านเราไม่มีบ้านเขามีขึ้นมาในบางช่วงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ เหตุที่เกิดก็คือบางที เราต้องทำการค้าคนที่ทำการค้าเนี่ยเขาต้องการกระจายความเสี่ยงออกไปทุกภูมิภาค นะฮะต้องการที่จะ ไม่ไม่อยากให้กระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือสาเหตุนะฮะแต่หลักๆก็คือ เขามันมีความแตกต่างกันแหละนะครับแล้วก็มีการได้เปรียบในเรื่องของการผลิต อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆนะครับ ทฤษฎีการค้าระหว่างประเทศ นะครับก็มีมีมากมายหลายทฤษฎีด้วยกัน แต่ที่ที่โดดเด่นเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบเลยเนี่ยก็คือทฤษฎีความได้เปรียบโดยสมบูรณ์ นะครับ หรือได้เปรียบโดยเด็ดขาด ของอดัมสมิธ นะครับ ซึ่ง มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด สิบเก้า ต้นๆนะครับ โดยอดัมสมิธเนี่ยก็คิดว่าประเทศควรจะผลิตและส่งออกสินค้าที่สามารถผลิตได้มากกว่าหรือต้นทุนต่ำกว่าไปยังประเทศอื่นนะครับ ให้ประเทศอื่นเนี่ยคือคือส่งไอ้คนที่ทำได้ต้นทุนดีต่ำกว่าเนี่ย ส่งไปขายยังเพื่อนเออครับ แล้วก็ ให้มีการแบ่งงานกันทำ นะครับในระหว่างประเทศเนี่ยคือ เอ่อให้แบ่งตามความถนัดใครถนัดอะไรก็จะให้ทำสิ่งนั้น ทั้งในระดับบุคคลปัจเจกบุคคลนะครับ แล้วก็ระดับประเทศ เช่นประเทศไทยถนัดด้านการท่องเที่ยวคุณก็เน้นเรื่องการท่องเที่ยวไป นะ บางหรือส่วนบุคคลก็บางคนถนัดเรื่องการ ใช้แรงงานก็ใช้แรงงานไปก่อสร้างไปอะไรแบบนี้ก็ใครถนัดอะไรก็ให้ทำอย่างนั้น นะครับ ซึ่งเขาจะมองว่ามันจะทำให้มีประสิทธิภาพโดยรวมมากกว่า ครับ การค้าเสรีนำไปสู่การขยายตลาดและก็การเพิ่มการผลิตส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจอันนี้แนวคิดของอดัมสมิธก็นะครับ แล้วก็บอกว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนำประโยชน์ มาให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่อดัมสมิธเขาเชื่อมั่นมากเนี่ยนะครับเขาเขียนหนังสือนะ นะฮะ เกี่ยวกับความมั่งคั่งของประชาชาติเนี่ยนะครับเขาบอกการค้าเสรีเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้กับประชาชาติโดยรวมนั่นคือโดยภาพรวมแล้วอดัมสมิธเนี่ยนะครับ เน้นในเรื่องการค้าเสรีนะฮะไม่มีกีดกัน อ่านี่นะครับ อันนี้คือของอดัมสมิธนะครับ มีคนหนึ่งเขาได้เปรียบเลยเชิงเปรียบเทียบสองคนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ที่ที่ทำงานร่วมกัน นะครับ แล้วก็ สืบทอดกันมากกว่านะอดัมสมิธแล้วมาต่อด้วยเดวิดริคาโดเนี่ย ก็จะมีความเสนออีกแนวคิดหนึ่งนะครับว่า คือของของอดัมสมิธอ่ะมันจะมีปัญหาว่า บางประเทศมันเด่นทั้งทั้งสองสามอย่างอย่างเงี้ย มันไม่ได้เปรียบโดยสมบูรณ์อ่ะ นะครับ อีกประเทศมันกลายเป็นผู้นำเข้าตลอดเลยหรือมันก็ไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นก็เลย เดวิดริคาโดก็ก็ก็บอกเออเปรียบเอาเชิงเปรียบเทียบก็แล้วกันนะครับ เอาที่ อาจจะบางประเทศหนึ่งเด่นสุดๆ ทั้งสามสี่การผลิตอีกประเทศหนึ่งด้อยสุดๆ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ตามของอดัมสมิธมันไม่จะมันก็จะไม่เกิดการค้าระหว่างประเทศ ดังนั้น เดวิดริคาโดเนี่ยก็เลยก็เลยเอาเชิงเปรียบเทียบแล้วกันว่า เอ่อหนึ่งกับสองอ่ะใครดีกว่ากัน นะครับ สินค้าชนิดที่หนึ่งใครดีกว่ากันคนนั้นก็ไปผลิต อ่าแล้วเปรียบเทียบระหว่างสินค้าด้วยกันว่าในบรรดาสินค้าสี่ห้าชนิดเนี่ย ประเทศ A เด่นด้านไหน สินค้าชนิดที่หนึ่งก็ผลิตไป ประเทศ B เด่นด้านไหน สินค้าชนิดที่สองทั้งที่สินค้าชนิดที่สองจริงๆแล้วเขาเขาด้อยกว่าประเทศ A นะแต่ว่าก็โอเคให้ B มันผลิต นะครับ เพื่อที่จะได้มีการค้ากันได้ ไม่งั้น A ผลิตอย่างเดียวเลย เพราะมันได้เปรียบทุกอย่าง นะครับไอ้อย่างนี้เรียกว่าเป็นการเปรียบเทียบ ส่วนทฤษฎีอื่นๆนะครับ เรื่องของสัดส่วนปัจจัยการผลิตอะไรพวกนี้ วงจรชีวิต ผลิตภัณฑ์นี่เพิ่งเพิ่งมาช่วงหลังๆ แล้วก็เริ่มได้รับความนิยม ทฤษฎีเกี่ยวกับการได้เปรียบเชิงแข่งขัน อันนี้ของพอสเตอร์นะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับ ตลอดจนของพอลคุกแมนในช่วงหลังๆเลยนะ อันนี้จะเป็นช่วงปัจจุบัน ซึ่งมันจะตอบโจทย์กับการค้าสมัยใหม่ค่อนข้างมากนะครับ สองคนเนี้ย จะเป็นทฤษฎีที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นะครับ ที่ทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศ นะฮะ ทีนี้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับอ้าวโอเค เราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องค้า มันมีแนวคิดเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศอย่างไรอยู่บ้างเนี่ย ทีนี้เรามาดูในองค์ประกอบ คนที่จะค้าจะขายประเทศที่มันจะค้าขายกันเนี่ยนะครับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะฮะ องค์ประกอบแรกที่จะซื้อขายกันได้เนี่ยนะครับ ก็คือต้องมีสินค้าและบริการก่อน แต่ไม่มีของ มีของที่จะไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ของมันจะหลากหลายมากครับ แต่ก่อนนี้เราพูดแต่สินค้ากับบริการนะ ที่มันเป็น ค่อนข้างเป็นเป็นเป็นนามเป็นรูปธรรมหน่อย ก็คือมีตัวสินค้าจับต้องได้ มีบริการอาจจะไม่เหมือนกับตัวสินค้านะ แต่มันก็รู้ว่าเออเนี่ยสิ่งที่ฉันพอใจจะซื้ออะไรแบบนี้กันอยู่ นะฮะเป็นสินค้าและบริการ แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมี มันจะมีอะไรที่มันแปลกแปลกมากขึ้นนะครับ ในการค้าอย่างเช่นมีทรัพย์สินทางปัญญาข้อมูลอ่าอย่างเงี้ยครับ เทคโนโลยีดิจิตอล นะครับ พลังงานทรัพยากรแรงงาน สินทรัพย์ดิจิตอล บริการสตรีมมิ่งการบันเทิงอะไรพวกนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ในเรื่องผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือของ นะครับ หรือสินค้าและบริการที่พร้อมที่จะไปขายอย่างอย่างกลุ่มเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆนะฮะ มีของและมีกิจกรรมมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นครับ ในการที่เราจะค้ามันก็ต้องมีกิจกรรมทั้งส่งออกแล้วก็นำเข้า แล้วก็การการส่งผ่านหรือการขนส่งหรือโลจิสติกอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ <coughs> เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะไม่งั้นสินค้ามันก็ไม่ถึงมือผู้บริโภค นะฮะ เอ่อ แล้วก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ซึ่งเดี๋ยวจะจะแยกไปพูดต่างหาก เพราะว่าการเงินมันจะเกี่ยวข้องทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับระหว่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นจะแยกกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของแลกเปลี่ยนการเงินพวกนี้ไปนะฮะ มาดูกิจกรรมที่เป็นเป็นตัวหลักก่อนนะฮะ ส่งออกก็คือขายสินค้าไปยังประเทศอื่น นำเข้าก็คือนำซื้อสินค้าจากประเทศอื่นมาบ้านเรา ความหมายของมันก็แค่นั้นไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ทีนี้ซื้อเข้าหรือส่งออกก็ต้องมีการขนส่ง อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน กิจกรรมมันก็จะประมาณนี้ เพราะถ้าเราเข้าใจในรูปแบบของมันก็คือมีของ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนกัน ส่งกันไปส่งกันมา ส่งเข้า ส่งออกนำเข้านะครับ แล้วก็กิจกรรมการ การ การ การจ่ายเงินนะ กิจกรรมเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งเดี๋ยวยกยอดเข้าไปคุย ทีนี้พอ พอมันมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางคนได้เปรียบบางคนเสียเปรียบ คือซื้อมากซื้อน้อย ซื้อน้อยกว่าเขาซื้อมากกว่าส่งไปขายบ้านเขามากอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี มีการได้ ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ สิ่งเหล่านี้เราเรียกดุลการค้านะครับ Balance of Trade ซึ่งจะเป็นตัวที่ใช้ดูว่า เอ่อ เราจะใช้ดูว่ามัน เราได้ เราส่งไปมากหรือเราส่งไปน้อยหรืออะไรใน ในคู่ค้าระหว่างประเทศ หรือในภาพรวมของเรากับโลกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการดุลการค้า มันจะมีสามตัวนะครับ ก็คือเกินดุล ขาดดุล และก็สมดุลนะครับ เกินดุล เกินดุลคืออะไร ขาดดุลคืออะไร สมดุลคืออะไรนะครับ อธิบายสมดุลก่อนแล้วกันนะครับ ดุลการค้าสมดุลหมายถึงว่าเราอะส่งออกและนำเข้าเนี่ยนะครับ มูลค่านะ ดูมูลค่านะครับ ไม่นับ ไม่ได้รับจำนวนนะครับ มูลค่าในการส่งออกและมูลค่าในการนำเข้าเนี่ยมีค่าเท่ากัน ซึ่งในความโลกความเป็นจริงมันเป็น เป็นไปแทบไม่ได้แหละนะครับ มัน มันเข้า มันเท่ากันยากอยู่แล้วแหละ เอาเป็นใกล้เคียงกันแล้วกันนะ ต่างกันนิดหน่อยก็ถือว่าสมดุล ซึ่ง ซึ่งสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ คือ คือที่จริงไม่ต้องเท่ากันเป๊ะนะ ให้มันใกล้เคียงอ่ะ ก็ถือว่ามันมี มันมีเสถียรภาพ แล้วก็เราก็เป็นเป้าหมายที่เรา เราน่าจะพอใจ เพราะว่าเราก็ส่งเพื่อนออกไปขายเพื่อนได้ เพื่อนก็ส่งมาขายเราบ้าง ก็ถือว่าแฟร์ๆ อย่างนี้เรียกว่าการค้าสมดุลนะครับ แต่ที่เป็นปัญหาคือเกินดุลกับขาดดุลนะครับ เกินดุลคืออะไรครับ เกินดุลก็เกิดจากเมื่อเราส่งออก ส่งไปขายเนี่ยมากกว่านำเข้า อันนี้จะเป็นผลดีกับเรา แต่มันอาจจะเป็นผลเสียกับคนอื่นเขานะฮะ ก็คือเรามีรายได้มากกว่านะครับ มากกว่ารายจ่าย อ่า ถือว่าเป็นบวกนะครับ ถือว่าดี เพราะเราจะได้มีเงินเข้ามามากขึ้น นำเงินไปลงทุนไปชำระหนี้ไปสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศได้นะครับ นี่คือกรณีเกินดุลนะ การส่งออกมากกว่านำเข้า ในขณะที่การขาดดุลก็ตรงกันข้ามนะครับ ก็คือเรานำเข้าสินค้ามากกว่าส่งออก <coughs> นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นสถานการณ์ที่ เอ่อ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี เศรษฐกิจมันจะอ่อนแอนะครับ ซึ่ง ซึ่งอาจจะทำให้ เอ่อ เอ่อ ทำให้ประเทศเขามีหนี้สินเพิ่มขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เอาจริงๆแล้วลึกๆมันต้องไปดูครับว่า ไอ้สินค้าที่เรานำเข้ามันคือสินค้าทุนหรือสินค้าเพื่อบริโภค ถ้าเป็นสินค้าทุนขาดดุลมันก็ไม่ ไม่น่าจะเป็น เป็น ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นประเด็นสักเท่าไหร่ เหมือน เหมือนเรากู้เงินเข้ามาแต่มาเพื่อซื้อเครื่องจักรเพื่อมาลงทุนน่ะมันก็หวังผลได้ แต่ถ้าเป็นสินค้าบริโภคนี่จะเป็นปัญหาครับ นะฮะ ในกรณีขาดดุลนะครับ ส่งออกน้อยกว่านำเข้า เอ่อ ลองดูประเทศไทยที่ว่าเป็นยังไงนะครับ ในภาพรวมของการค้าระหว่างประเทศตัวอย่างนะครับ ของเดือนมีนาหกเจ็ดเนี่ยนะ มูลค่าการค้ารวมเนี่ยนะครับ ห้าหมื่น กว่าล้านนะครับ เราส่งออก เราส่งออกไป เอ่อ สองหมื่นสี่พัน แต่เรานำเข้ามา สองหมื่นหกพัน อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ส่งออกน้อยกว่านำเข้า เพราะฉะนั้นเราดุลการค้าของเราก็จะขาดดุลในเดือนเดียวนะ เดือนมีนาปีหกเจ็ด นะครับ แต่ถ้ารวมตั้งแต่มกราจนถึงมีนา <coughs> ส่งออกของเราเป็น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนะครับ แต่นำเข้าไป นำเข้าอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน อ่า อย่างนี้เราก็ขาดดุลเต็มๆ อ่า ลบ ลบไปเลย สี่พัน กว่าล้านนะครับ นี่คือเป็นภาพของการขาดดุล ซึ่งดีหรือไม่ดี ก็ ก็ถือว่าขาดดุลมากเกินไปก็ไม่ดีแล้วนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูเนื้อในครับว่าที่นำเข้านำเข้าอะไร ค้าทุนหรือเปล่าครับ แต่ของเราส่วนมากก็จะเป็นหนักไปทางบริโภคนะฮะ อ่า โอเค นี่เป็นตัวอย่างดุลการค้านะครับ ทีนี้พอเข้าใจว่าที่เราค้าขายกันมากับต่างประเทศเนี่ยนะครับ ตัวที่ชี้วัดว่าเราดีหรือไม่ดีคือดุลการค้า ทีนี้กรณีที่ดุลการค้ามันขาดดุลล่ะ เออ เราจะมีวิธีการในการมีนโยบายอย่างไรบ้างนะครับ มีนโยบายอย่างไรบ้าง ก็คืออาจจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดเปิดการค้าเสรี อันนี้คือนโยบายในภาพรวมก่อนนะครับ ไม่ได้แก้ปัญหาขาดขาดดุลก่อนนะ เพียงแต่รู้ว่าเออมัน มันมีแนวทางหรือมีนโยนโยบายพวกนี้อยู่ เช่นการค้าเสรี การปกป้องอุตสาหกรรม อันนี้ไม่เสรีละ อันนี้เสรี อันนี้ไม่เสรี การเจรจาคู่ค้านะครับ การส่งเสริมการลงทุน ให้เขาเข้ามาลงทุน ให้มาผลิตสินค้า นะครับ การค้าที่มุ่งเน้นความยั่งยืนและความเป็นธรรม เอาละทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะขาดดุลหรือเกินดุล และเราก็จะมาเลือกใช้นโยบายเหล่านี้ได้นะครับ การค้าโดยเสรีก็คือ พยายามไปยกเลิกอุปสรรคการค้า เช่นเรื่องของภาษีเรื่องโควต้าอะไรต่างๆนะส่งเสริมให้ประเทศมีการค้าเสรีมากขึ้นระหว่างประเทศนะครับ อย่างเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจอาเซียนของเราแบบนี้นะครับ เพื่อยกเลิกภาษีศุลกากร ภาษีศุลกากรคือภาษีนำเข้านะครับ ก็พยายามยกเลิกให้เป็นศูนย์ เพื่อที่จะให้มันมีการค้าขายมากขึ้นนะฮะตกเอ่อเนี่ยเขตการค้าเสรีอาเซียนของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างครับ เครื่องมือที่ทำให้เกิดตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เอ่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเรา แต่จะมีปัญหาว่าบางทีมันก็จะกระทบกับอุตสาหกรรมภายในประเทศได้นะครับ เพราะว่าไปแข่งขันกับต่างประเทศไม่ได้บางทีนะพอเราเปิดเสรีแล้วมันก็ตะลักตะลุยเข้ามา อย่างเราบางตัวกับจีนกับอะไรกันแบบนี้นะครับ ที่พอเปิดแล้วมันจะมันจะมีผลกระทบเข้ามา แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมาเร็วมาแรงด้วยนะครับ เพราะว่าโดยโดยเทคโนโลยีนะครับ นโยบายประเภทที่เป็นแนวออกป้องกันหน่อยเนี่ยนะครับ ก็คือป้องกันนโยบายป้องกันอุตสาหกรรมโปรเทคในประเทศของเราเอง อันนี้ก็คือบางทีด้วยความที่อุตสาหกรรมหรือกิจกรรมบางอย่างเราไม่เข้มแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการปกป้องกิจกรรมเหล่านั้นไว้ เราก็อาจจะจำเป็นต้องต้องใช้ภาษีมาเป็นกำแพงไว้นะครับ หรือใช้มาตรการต่างๆนะฮะสิ่งแวดล้อมมาตรการความยั่งยืนอะไรพวกนี้นะครับ ไปไปบอกว่าถ้าถ้าไม่ไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้ไม่ให้นำเข้ามานะ แต่จริงๆแล้วก็คือเราไม่ต้องการให้มาแข่งขันกับกับอุตสาหกรรมในบ้านเรานะครับ ใช้ภาษีอากรใช้โควต้าใช้อะไรพวกนี้นะครับ การทุ่มตลาดอะไรพวกนี้เพื่อมาช่วยเหลือผู้ผลิตนะครับ เพื่อมาช่วยเหลือผู้ผลิตให้เรามีความให้ให้เราเข้มแข็งขึ้นนะครับ ให้เราเข้มแข็งมากขึ้นนะฮะเพราะถ้าปล่อยเข้ามาบางทีผู้ประกอบการเราเองก็ก็เอาไม่ทันนะครับ เอาไม่อยู่นะฮะนี่ก็เรียกนโยบายป้องกันเอ่อนโยบายเรื่องการเจรจาพหุภาคีนะครับพหุแปลว่าหลาย มันจะมีทวิภาคีพหุภาคีนี่แหละนะครับ เราก็อ่าพวกนี้ก็คือจะไปไป เจรจา ถ้าเป็นพหุนี่ก็ส่วนมากก็หลาย ๆ ประเทศ ประเทศอะนะครับ ก็อาจจะไปเจรจาผ่านองค์การค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ เพื่อลดโน่นลดนี่เพื่อไปคุยอะไรพวกเนี้ยให้เขามีเกิดความร่วมมือมากร่วมมือมากขึ้น ไปสร้างข้อตกลงอะไรต่างๆครับ ซึ่งก็จะทำให้การค้าระหว่างประเทศมีมาตรฐานชัดเจนแล้วก็โปร่งใส แล้วก็ช่วยเราให้ให้สามารถทำมาค้าขายได้ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะก็จะเป็นผลดีในลักษณะนี้นโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุนนะครับจริงๆมันจะมีการลงทุนโดยตรงกับการลงทุนโดยอ้อม อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของการลงทุนเอ่ออ่าทั้งทั้งสองโดยนะครับ ไม่ไม่เฉพาะ ทั้งโดยตรงและก็โดยอ้อมนะครับ ซึ่งโดยตรงก็คือไปให้เขามาตั้งโรงงาน ให้เขามาลงทุน ให้เขามาทำกิจกรรมในบ้านเรา นั่นคือโดยตรง แต่ถ้าโดยอ้อมก็ให้เขามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ มาซื้อหุ้นซื้ออะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็อาจจะมีการกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษลดภาษีส่วนบุคคล บุคคลธรรมดา นิติบุคคลนะครับ ให้สิทธิพิเศษต่างๆ คุ้มครองทรัพย์สินปัญญาอ่ะนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะให้เขาเข้ามาสร้างงาน มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายหนึ่งที่จะที่จะทำให้เอ่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แต่ถ้าไม่ต้องการกระตุ้นก็คุ้มครองคล้ายๆกับอันข้างบนนะครับ สุดท้ายก็เป็นนโยบายการค้าที่มุ่งเน้นความยั่งยืนและเป็นธรรม อ่า อันนี้อันนี้ก็จะตอบโจทย์โลกปัจจุบันนะครับว่าเขาเริ่มเขาเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้บริโภค การบริโภคที่มีผลต่อโลก ต่อสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ไอ้ไอ้คือเราอยู่กันอย่างยั่งยืนอยู่กันอย่างยาวนานมากขึ้นแหละนะครับ อันนี้คือนโยบายต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศนะครับโอเคครับ อันดับแรกนะเราจะได้รู้เรื่องของการค้าแล้วในเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศเนี่ย เราได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมแรกก่อนก็คือการค้าดังนั้นการค้าก็คือการแลกเปลี่ยนสินสินค้าสิ่งของหรือเทคโนโลยีอะไรต่างๆกันเนี่ยนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องของดุลการค้านะฮะก็ต้องมีนโยบายต่างๆมาช่วยเหลือนะครับ มาช่วยดูแลอุตสาหกรรมธุรกิจหรือบุคลากรหรือคนหรือทรัพยากรของเราในประเทศนะครับ ก็เป็นนโยบายเรียกว่านโยนโยบายการค้าระหว่างประเทศนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรื่องการค้าไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ดีครับ